สวัสดีครับผมจอห์นชาวไร่ให้ตายเถอะผมแทบจะทนรอเทปใหม่ของรายการก็มาดิครับไม่ไหวแล้วนะคุณลองจินตนาการดูสิถ้าคุณได้เห็นพวกเขาในชุดลายพรางทหารแบบนี้แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องมายิงมุกกันรัวๆอย่างไม่ยั้งราวกับการสาดกระสุนเข้าที่ท้ายทอยทะลุคอหอยจนเสียงหัวเราะของคุณดังออกมาฮ่าๆกันเลยทีเดียว
จริงไหมไปเที่ยวอาบอบนวดเนี่ยหน้าเงาะหน้าทุเรียนซื้อไปฝากเขาหวังที่จะเบิ้ลจริงไหม
หมอนวดตามฤดูกาล
โอ้พับพาสินี่ผมจะต้องมาเห็นอะไรที่มันอเนจอนาถใจอย่างนี้เนี่ยมันถึงยุคที่ความรู้สึกทางอารมณ์ของพวกเขาจะตายด้านกันแล้วจริงๆหรือยังไงผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าคนอย่างพวกเขาจะเฉยชากับสาวที่สวยน่ารักขนาดนี้ได้จริงๆนี่มันการแสดงชัดๆเฮ้ย
แต่ผมมียาแก้อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นชายอีกครั้งหนึ่ง
เอามาผมกินเลย
ยาแก้ครับ
คุณหมอเรียกเหรอคะ คุณหมอเรียกเหรอคะ
และนี่คือสิ่งที่เหล่า people ไม่ควรพลาดสะใจเป็นบ้าเลยที่พวกเขากลับมาช่วยพวกเราปลดแอกความสนุกที่อัดอั้นกันไว้อีกครั้งวันอาทิตย์นี้
ยังไม่รอดหนึ่ง
ฮะ
อะไรเป็นรอดหนึ่ง
อะไร
เอายามาหลอดหนึ่ง
นี่ ยาหลอดนึงก็บอกยาหลอดนึง
เช็คกันเลยใช่ไหม จะเช็คกันเลยใช่ไหม
อะไร
อะไรนะยังเที่ยวกะหรี่อยู่ไหม
บอกได้เลยว่ามันแน่นอนเฮ้ย